ห่วงเธอกลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน อย่าท้อ ความหวังยังรอเธอ อย่าแพ้ อย่าแพ้ใจตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ
ไม่ได้แล้วค่ะ
ที่นี่สามปีแล้วค่ะ
เพิ่งมาเป็นปีแรกค่ะ น้องใหม่สู้ๆค่ะของนุชมาต่อเนื่องเป็นปีที่สามแล้วค่ะ
ปีที่สามแล้วครับผม
สามปีแล้วค่ะ
ปีที่สองตามคำสัญญานะครับ
สามปีแล้วค่ะ ปีที่สี่แล้วนะคะที่มาร่วมโครงการ
เห็นเด็กๆหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็อยากมีมากันอีกทุกปีเลยครับ
ร่วมโครงการนี้เป็นปีที่ห้าแล้วนะคะ แล้วเราก็ยังมีปีที่หกปีที่เจ็ดโครงการนี้ไม่มีเส้นชัยนะคะ เราจะทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะมาม่า ขอบคุณที่การุณา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะมาม่า ขอบคุณที่การุณา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะมาม่า ขอบคุณที่การุณา ขอบคุณค่ะโบยยิ้มสู่แล้วสวยใสใส เย็นลมเย็นไวไว สวยงาม บ้านอยู่ไกลทุรา คาเราโรงเรียนอยู่หลายเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร อย่า ร้องแส
หกปีแห่งการเดินทางของโครงการคืนรอยยิ้มสู่ถิ่นไกล เพื่อสร้างรอยยิ้มและความหวังให้กับเด็กๆบนดอยสูงแห่งนี้ที่ชื่อว่าอมก๋อย โดยการนำของคุณเล็กณรงค์แม่นปืนและผองเพื่อน ที่มีอุดมการณ์เดียวกันคือเป็นผู้ให้เหมือนเหมือนกัน
สำหรับโครงการนะฮะตอนนี้ก็ได้คุยกับพันธมิตรต่างๆฮะแล้วก็ ผู้ใจบุญทั้งหลายเนี่ยเราก็มีพลังเอ่อเริ่มมีพลังขึ้นแล้วก็แบบ มีศักยภาพพอที่จะช่วยเหลือเขาได้ฮะโรงเรียนที่อยู่บนดอยอมก๋อยนะฮะตอนนี้หนึ่งร้อยเก้าโรงเรียนแล้วตอนนี้เราสร้างไปสิบสองโรงเรียนแล้ว เราก็คิดว่ายังมีแรงที่จะสร้างต่อไปถ้ามีพันธมิตรเข้ามาช่วยหรือว่าผู้ใจบุญทั้งหลายที่เข้ามาช่วยตรงนี้ฮะก็ตอนนี้เป้าของเราเปลี่ยนไปละ ตั้งใจสักเก้าสิบเก้าโรงเรียนแต่ว่าไม่แน่ใจจะไหวด้วยกันก็จะแบบเอ่อเชิญเพื่อนๆหรือว่าใครที่คิดว่าเอ่อได้เอ่อสร้างบุญ ต่อจากโครงการของสมเด็จย่าฮะเพราะเราเอ่อทำของสมเด็จย่าที่มาสร้างบนนี้อยู่แล้ว ก็แบบเชิญชวนมาด้วยกันฮะมาช่วยเป็นผู้ให้สำหรับเด็กบนดอยฮะให้โอกาสให้ความรู้กับเขามันก็มีความสุขเลยครับ
การเดินทางมาส่งมอบรอยยิ้มให้กับเด็กๆณที่แห่งนี้ต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายโดยเฉพาะสภาพถนนหนทางที่เต็มไปด้วยอันตรายทุกย่างก้าวแต่ทุกๆอย่างก็ไม่เป็นปัญหาค่ะสำหรับพี่ๆกลุ่ม วี อาร์ Ranger พันธมิตรผู้เหนียวแน่นกับโครงการคืนรอยยิ้มสู่ถิ่นไกล กลุ่ม วี อาร์ Ranger เปรียบเสมือนมดงานรับหน้าที่ขนส่งทุกอย่างขึ้นบนดอยโดยไม่ยอมเหน็ดเหนื่อยเพื่อไปสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับเด็กๆตลอดหลายปีที่ผ่านมา
ผมเองเนี่ยเป็นประธานกลุ่ม วี อาร์ Ranger นะครับรวมทั้งน้องทุกคนเมื่อคืนก็คุยกันว่าเรานะจะทำทุกปี นะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่พวกเรามุ่งหวังไว้ครับคือคำว่าไม่มีเนี่ยมันมันพูด ไม่ต้องคำไม่ไม่ต้องไม่ต้องมีคำอธิบาย นะเมื่อเรามีโอกาสที่จะตอบแทนคนอื่นเขาได้นะครับผมว่าผมอยากทำครับ แล้วก็คิดว่า ในชีวิตตัวเนี้ยเราเราเราน่าจะมีพลังอย่างที่ผมบอกครับมีพลังมีเพื่อนฝูงมีน้องๆนะครับพอที่จะเป็นส่วนช่วยเหลือ
ในการส่งมอบโรงเรียนให้น้องๆบนยอดดอยสูงแห่งนี้ในโครงการคืนรอยยิ้มสู่ถิ่นไกลเพื่อสร้างรอยยิ้มมอบความสุขให้น้องๆทั้งกายและจิตใจจากกลุ่มพันธมิตรและผองเพื่อนของโครงการคืนรอยยิ้มสู่ถิ่นไกลได้นำเอากิจกรรมหลักๆสามโอกาสมารวมกันได้แก่กิจกรรมวันพ่อแห่งชาติกิจกรรมวันปีใหม่และกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติค่ะ
ในส่วนตัวผมนะครับผมชอบทำงานกิจกรรมที่เกี่ยวกับเด็กๆอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งคือน้องๆที่นี่เป็นเด็กๆที่น่ารักนะครับแล้วก็เป็นเด็กที่ขาดโอกาสทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านการศึกษานะครับหรือว่าจะเป็น สิ่งของหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรานำมามอบให้กับน้องๆเพื่อให้ทุกอย่างได้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับผมแล้วก็ทางพวกเราทุกคนนะฮะ วี อาร์ Ranger เราเต็มใจที่จะทำ สิ่งเหล่านี้ให้กับน้องๆ
การ กิจกรรมวันพ่อแห่งชาติก็จะมีการรวมตัวกันเพื่อร่วมสดุดีพ่อหลวงของแผ่นดิน เพื่อปลูกจิตสำนึกให้กับเด็กๆมีความรักและเคารพในสถาบันของชาติ นั่นคือชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เด็กๆและพี่ๆจะมารวมตัวกันร้องเพลงสดุดีมหาราชา ภายใต้แสงเทียนที่สว่างไสวไปทั่วทั้งดอย กิจกรรมเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ที่เด็กๆก็จะได้อิ่มท้องกับอาหารและขนมนมเนย โดยเฉพาะขนมปังกับนมสดที่เด็กๆโปรดปรานกันมากค่ะ พากันมาต่อแถวกินกันตลอดทั้งวันเลยทีเดียว
มีความสุขมากกับการรับผิดชอบเรื่องอาหารให้น้องๆ ขนมปังร้อยห้าสิบปอนด์มานะคะ
ผมขอแต่ละโรงเรียนได้ไหม
แล้วก็ไส้กรอกเอามาเป็นพันๆไม้
คุณครูแต่ละโรงเรียนอยู่ตรงไหนครับผมอยากเจอคุณครูแป๊บนึง
เมื่อวานก็มีลูกชิ้นค่ะทำก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นให้เด็กทาน โอ้โห ไม่ต้องกลัวค่ะเจอหน้าคนนี้มีแต่อิ่มค่ะ
คุณครูแต่ละโรงเรียนอันนี้โรงเรียนอะไรครับ
หนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มี
กิจกรรมงานวันเด็กที่เด็กๆรอคอยกันด้วยความสนุกสนาน สร้างความรัก ความสามัคคีในหมู่คณะ รวมไปถึงเกมและการละเล่นต่างๆ มีของเล่นมากมายที่พี่ๆนำมาแจกให้กับเด็กๆที่ขาดแคลนในถิ่นทุรกันดารแห่งนี้ เด็กๆทุกคนจะชอบและประคองกอดของเหล่านี้ประหนึ่งว่ามีค่าสำหรับเด็กๆทีเดียวค่ะ
จากการที่มาร่วมกิจกรรมนี้นะคะ ก็ประทับใจมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆที่นี่นะคะ ซึ่งเขาค่อนข้างจะได้รับการสั่งสอนที่ดี น้องๆจะมีมารยาทที่ดีนะคะ แต่ก็ขาดแคลนอย่างมากมาย พอเห็นแล้วก็สงสารก็อดไม่ได้ มีอะไรก็อยากเอามาฝากเขา เอาหมวกมาให้เขา ถักหมวกมาให้เขา เขาก็บอกเคยมีไหม ก็ถือว่าเป็นหมวกใบแรกของเขา เอาตุ๊กตามาให้เขา เขาก็ไม่แย่งกันนะคะ ก็จะเล่นเกมเพื่อแจกมอบตุ๊กตา เขาก็เอาไปกอดแน่นเลยค่ะ เขาบอกนี่เป็นตุ๊กตาตัวแรกของเขาไม่เคยมีมาก่อน
การนำเสื้อหนาวผ้าห่มกันหนาวที่ชาวบ้านบนดอยนี้ขาดแคลนและเป็นที่ต้องการมาก เพราะเมื่อลมหนาวมาเยือน อากาศบนยอดดอยแห่งนี้จะหนาวจัดมากจริงๆค่ะ
พลาดไม่ได้เลยทุกปี จริงๆ เส้นทางที่การขึ้นมาที่ดอยอมก๋อยเนี่ยค่อนข้างลำบากมากนะคะ ต้องมาหลายต่อมากเลยจากกรุงเทพกว่าจะถึงเชียงใหม่นะคะ จากเชียงใหม่ขึ้นมาที่เชิงดอยอีกสามชั่วโมงนะคะ และจากเชิงดอยจะขึ้นไปแต่ละโรงเรียนเนี่ยนะคะ ก็ใช้เวลาอีกหลายชั่วโมงเลย บางโรงเรียนสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง บางโรงเรียนเนี่ยเราถึงกับต้องเดินลงจากรถเดินเท้าขึ้นไปถึงจะถึงโรงเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นในทางกลับกันเด็กๆและคุณครูที่ต้องใช้ชีวิตประจำวันในการขึ้นลงเนี่ยก็ถือว่าเส้นทางลำบากมากนะคะ เพราะฉะนั้นทีมงานพวกเราเนี่ยนะคะ ก็เลยอยากเข้ามาช่วยเหลือพวกเขานะคะ
<laughs> นอกจากการนำเครื่องอุปโภคบริโภคอย่างเช่นอาหาร การกิน ขนม นมเนย ของเล่นต่างๆ รวมทั้งเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ผ้าห่มกันหนาวแล้ว ทางคณะยังได้ส่งมอบอาชีพให้กับชาวเขาแห่งนี้อีกด้วย นั่นคือการส่งเสริมอาชีพให้มีการปลูกกาแฟ แทนการตัดไม้ทำลายป่า เพราะพื้นที่บนยอดดอยแห่งนี้เหมาะแก่การปลูกกาแฟเป็นอย่างยิ่งค่ะ
การที่อยู่บนดอยใครบอกว่าเออไม่ต้องเรียนก็ได้อยู่บนดอยไม่ต้องทำอะไรผมว่าไม่จริงฮะเด็กบนดอยทุกคนเนี่ย ถ้าเขามีโอกาสเขาก็สามารถลงไปเรียนต่ออะไรข้างล่างได้เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความรู้กับเขาแล้ววันหนึ่งเขาจะกลับมาที่จะมาจัดการบริหารคนในหมู่บ้านของเขาได้ว่าเราต้องทำอะไรเพราะผมมองว่าคนบนดอยมีพื้นที่ที่ดินเหมือนทองครับ ก็คือปลูกต้นไม้ปลูกผักปลูกหญ้าอะไรทำได้ทุกอย่างเพราะความอุดมสมบูรณ์ ก็อยากจะให้เด็กพวกนี้มีโอกาสเรียนสูงๆลงไปเรียนข้างล่างแล้วกลับมาพัฒนาหมู่บ้านของเขาให้ให้เจริญต่อไปครับ
หก ปีของการดำเนินโครงการและ สิบสอง โรงเรียนให้กับเด็กๆ ในศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงแห่งนี้ คือเป้าหมายหลักของโครงการที่ชื่อว่าคืนรอยยิ้มสู่ถิ่นไกล โดยการนำของคุณณรงค์แม่นปืน และผองเพื่อนพันธมิตรที่มีพันธกิจมามอบรอยยิ้ม ความสุข ความอบอุ่น และมาสร้างโอกาส สร้างอนาคตทางการศึกษา โดยการสร้างอาคารเรียนให้กับชุมชนแห่งนี้เป็นอาคารเรียนที่ สิบสอง แล้วค่ะ
ที่มาถึงทุกวันนี้ได้ก็ต้อง ขอขอบคุณพันธมิตรนะฮะและผู้ใจบุญฮะที่ร่วมกันบริจาคสมทบทุนสร้างโรงเรียนพวกนี้มา และทุกอย่างดำเนินไปด้วยดีเพราะว่าทุกคนช่วยๆกันก็อยากจะขอบคุณทุกท่านฮะผู้ใจบุญทุกท่านเลยครับขอบคุณแทนเด็กๆที่อยู่บนดอยแห่งนี้ด้วยครับ
ตราบที่เด็กๆที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารยังต้องการอาคารเรียนเป็นโรงเพาะบ่มสติปัญญา โครงการคืนรอยยิ้มสู่ถิ่นไกลก็จะไม่หยุดเดินทาง จะขออาสาเป็นสะพานในการส่งมอบรอยยิ้มตลอดไป ทางรายการก็ร่วมชื่นชมยินดีและอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ พบกับเรื่องราวดีๆอย่างนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังลานะคะ แล้วพบกันสวัสดีค่ะ
ค่ะมาม่า ขอบคุณที่การุณา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะมาม่า ขอบคุณที่การุณา ขอบคุณค่ะ